iPhone16 หรือ iPhone17 ซื้อรุ่นไหนดีมาดูกันครับ สเปคของ iPhone 16 นั้นไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ สเปคดีมากๆ แต่ iPhone 17 ต้องยอมรับนะครับว่ามีสเปคที่ดีกว่า อัปเกรดมาได้น่าสนใจกว่าจริงๆ ข้อนี้ต้องให้ iPhone 17 นะครับ ราคาของ iPhone 16 ณ ปัจจุบันนะครับ ราคาดีมากๆ iPhone 16 ลดลงมาจากตอนเปิดตัวเนี่ย 5-6,000 นะ ตอนนี้บางรุ่น 7-8,000 นะครับทำให้เราอ่ะสามารถจับต้อง iPhone 16 ได้ง่ายขึ้น คนที่เตรียมงบประมาณมา สามารถซื้อ iPhone 16 ได้อย่างสบายใจมากขึ้นนะครับ iPhone 16 จับต้องได้ง่ายกว่า ซื้อได้เลยราคาดีกว่าครับ ข้อนี้ให้ iPhone 16 นะครับ iPhone 16 วางขายมาแล้วทั่วโลกนะครับ เป็นล้านชิ้นนะทำให้เราอ่ะมั่นใจได้ว่ามาตรฐาน QC ของตัว iPhone เนี่ยที่เรากำลังจะไปซื้อเนี่ยนั้นดีแน่นอนนะครับ ส่วน iPhone 17 เนี่ยยังไม่เปิดตัวเลยนะครับ มีแต่ข่าวลือออกมาทำให้เราต้องคิดว่าตัว iPhone 17 ที่จะออกมาเนี่ยมันจะได้มาตรฐานไหมตัว QC วัสดุต่างๆเนี่ยจะมีบั๊กอะไรหรือเปล่า ข้อนี้ทำให้ iPhone 16 อ่ะน่าสนใจกว่า 1 คะแนนครับ แต่ iPhone 17 นะครับ ชิป A19 กล้องหน้า 24 ล้าน กล้องหลัง 48 ล้าน หน้าจอ refresh rate 120 Hz รองรับ Wi-Fi 7 ชาร์จ MagSafe ได้ 50 วัตต์ โอ้โห อัปเกรดมาอย่างดี สรุปแล้วดีทั้งคู่นะครับ ใครที่กำลังรอ iPhone 17 ก็อีกไม่นานแล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานเลย iPhone 16 ตอบโจทย์ครับ iPhone 16 ราคาดีมากณปัจจุบันสเปคใช้งานได้อีกยาวๆครับ ส่วนคนที่อยากเล่นรุ่นใหม่ของใหม่นะครับ iPhone 17 ก็ใกล้เปิดตัวแล้วนะ ก็รออีกสักนิดเดียวครับ